ออเดอร์แรกนะคะจะเป็นของคุณการธิดานะคะ จากจังหวัดพิษณุโลก อันนี้ส่งแบบลงทะเบียนนะคะ ที่สั่งก็จะมีเป็นพีชไอบูมนะคะ แล้วก็เป็นส้ม อันนี้จะเป็นของแถมนะคะ ต่อมาจะเป็นของคุณนาทิตานะคะ จากจังหวัดอุดรธานี อันนี้เป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็นพีชนะคะ แล้วก็เป็นกุดิธามะ อันนี้เป็นน้องหมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นของแถมนะคะ ต่อมาจะเป็นของคุณนานี่นะคะ จากจังหวัดลพบุรี อันนี้เป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็นพีชไอบูมรุ่นเก่านะคะ แล้วก็มีเป็นไดฟุกุนูเทลล่าสองชิ้นนะคะ อันนี้จะเป็นของแถมนะ ต่อมาเป็นของคุณชมพูนุชจากจังหวัดสงขลานะคะ อันนี้เป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็นพีชไอบูมนะคะ แล้วก็มีเป็นซูมิโกะ อันนี้จะเป็นของแถมนะคะ ต่อมาเป็นของคุณกัญญารัตน์นะคะ จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะ นี้จะเป็นกล่องสุ่มหนึ่งร้อยบาทส่งฟรีนะคะ ต่อมาเป็นของคุณนิชาพัฒน์นะคะ จากจังหวัดสกลนคร อันนี้เป็นกล่องสุ่มหนึ่งร้อยบาทนะคะ ส่งฟรีแล้วก็มีสั่งสกุชชี่เพิ่มไปอีกนะคะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่มาอุดหนุนนะ